안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี สี่ นาที รายการที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง สี่ นาทีครับ เกาหลี สี่ นาทีใน episode นี้นะครับผมจะพาทุกๆคนไปเที่ยวเมืองแทกูกันนะครับผมและก็ของดีของขึ้นชื่อของเมืองแทกูนี้นะครับผมก็คือไส้ย่างนั่นเองนะครับผมถ้าไปถึงเมืองแทกูแล้วไม่ทานไส้ย่างก็ถือว่าไปไม่ถึงนั่นเองครับ และสถานที่ที่จะหาร้านไส้ย่างในเมืองแทกูนั้นนะครับผมก็ต้องเป็นที่นี่เลยครับผม Anjirang Gopchang Street หรือว่าถนนไส้ย่างอันจิรังนั่นเองครับ โดยถนนไส้ย่างอันจิรังนี้นะครับผมก็คือจะเป็นย่านที่ตั้งอยู่ระหว่างสี่แยกอันจิรังกับถนนอันจิรังกอนโรครับผมโดยถนนเส้นนี้จะมีความยาวประมาณ ห้าร้อย เมตรนะแล้วก็เต็มไปด้วยร้านขายไส้ย่างซึ่งถือได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อของเมืองแทกูเลยทีเดียวครับผมโดยจะมีทั้งกบช่างก็คือลำไส้เล็กนะครับและก็มักช่างก็คือลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งแต่ละร้านที่เนี่ยก็จะมีชื่อต่อท้ายว่ากบช่างหรือมักช่างเสมอๆเลยนะครับเหมือนกันหมดทุกร้านเลยนะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของถนนเส้นนี้เลยก็ว่าได้ครับ และโดยจุดเริ่มต้นของถนนเส้นนี้นะครับผมก็ต้อง ย้อนกลับไปตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับมีการเปิดร้านอาหารที่ชื่อว่าชุงบกชิกตังขึ้นนะครับผมโดยมีเมนูหลักเนี่ยก็คือฮงชังนะหรือว่าลำไส้ใหญ่ของวัวนะครับนำไปย่างบนเตาถ่านปรุงรสด้วยซอสเต้าเจี้ยวสูตรพิเศษกับกระเทียมแล้วก็กุยช่ายสับนะครับเนื่องจากว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำนะครับผมแล้วก็มีปริมาณแคลเซียมเนี่ยที่สูงมากกว่าเนื้อวัวนะครับอีกทั้งยังมีราคาที่ไม่สูงมากจนเกินไปแล้วก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะครับจึงทำให้ได้รับความนิยม อย่างมากเลยทีเดียวของคนในพื้นที่และก็เมืองแทกูนี้นะครับ โดยถนนไส้ย่างอันจีรังนี้นะก็จะมีร้านขายไส้ย่างเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเอ็ด ร้านตั้งอยู่เรียงรายตามท้องถนนเลยนะครับโดยที่แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีราคาที่ไม่แตกต่างกันนะเนื่องจากว่าที่นี่เขาได้มีการควบคุมราคาไส้ย่างโดยสมาคมผู้ค้าไส้ย่างท้องถิ่นนั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะทำการซื้อไส้ย่างมากกว่า แปดร้อย กิโลกรัมในแต่ละวันนะครับแล้วก็ทำการแจกจ่ายให้กับร้านค้าในบริเวณนี้อย่างเท่าเทียมกันครับทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมั่นใจได้เลยนะครับผมว่าจะไม่ถูกเอาเปรียบจากร้านค้าต่างๆในบริเวณนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ และก็ในปีคศสองพันสิบสองนี้นะครับผมถนนไส้ย่างอันจิรังเนี่ยก็ได้รับการคัดเลือกนะครับผมให้เป็นหนึ่งในห้าถนนที่มีธีมอาหารยอดนิยมของประเทศโดยกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องการันตีให้กับนักท่องเที่ยวนะครับผมว่าถ้าได้มาที่เมืองแทกูนะก็ต้องมาลิ้มลองไส้ย่างที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ของเมืองแทกูเลยนะครับผมถ้าไปเมืองแทกูเนี่ยก็ต้องไปที่ถนนไส้ย่างอันจิรังนี้นะไปชิมไส้ย่างสักครั้งหนึ่งนะครับผมแน่นอนว่ารับรองเลยนะติดใจกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี สี่ นาที อี พี นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ